นี่อยู่ที่ม.เกษตรกำแพงแสนนะครับ KU.RUN3 วิ่งชมพูพันทิพย์ฮะ เดี๋ยวก็
เขาจัดเป็นครั้งที่3แต่เป็นสนามที่4สนามสุดท้ายของปี
จริงๆ สนามสุดท้ายแล้วโอ้โหดู
เพราะซีรีส์นี้มันมี4สนามสกลนค
แสงมันจะอย่างนี้เหมือนงานวัดไหม
รชลบุรี และอีกจังหวัดหนึ่งบางเขน
ฮะ บางเขน ก็ รายได้ทั้งหมดนะครับเอาไปสร้างโรงพยาบาลนะ
สร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตร แล้วก็ปีนี้ของมหาวิทยาลัยเกษตรจะมีบัณฑิตคณะแพทยศาสตร์เป็นปีแรกจ้ะ
ก็ร่วมทำบุญกันได้นะครับมีจริงๆเขามีเสื้อมาขายว่าจะขายหมดนะฮะ <laughs> เสื้อตัว200ฮะให้500ก็ได้ฮะ <laughs> ร่วมทำบุญกัน
ท่านเลยนะคะ KU Run นะคะ at กำแพงแสนนะคะ ก็มาในช่วงของชมพูพันทิพย์นะคะ ที่จะมีให้นักวิ่งทุกท่านนะคะ
แค่10 กิโลนะครับเรียนเชิญทุกระยะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมพิธีเปิดลาน
รอบนี้ วอร์มด้วยมวยไทยนะ ก็ดีครับสนุกไปอีกแบบหนึ่งแต่ท่าเขาไม่ยากนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเนี้ยต่อยศอกแล้วก็ เตะขาเข่าอะไรประมาณนี้โดดเข่าอะไรประมาณนี้ อ่ะ เพลงที่2แล้วครับ
แต่ยังท่าเดิมอยู่
ปล่อยตัว21โลอ่ะ ค่อนข้างเร็วเลยครับ ตี 4:30อ่ะแล้วก็มาปล่อยตัว10โล6 นาฬิกานะ ส่วนของเราก็กี่โมงวันนี้6:15นะครับ5โล
จับตากันดูให้ดีนะคะ
ประมาณนี้
ระยะ 21 กิโลเมตรนะคะซึ่ง
ตอนนี้10 กิโลปล่อยตัวนะครับ
โอ้โห ทุกท่านนะคะ 10 กิโลเมตรค่ะ
ปล่อยตัวไปแล้วนะคะสำหรับ 10 กิโลเมตรนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ 10 กิโลเมตรขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง กับการวิ่ง KU.RUN3 ของเราสนามที่ 4 นะคะ เก่งมากต้อนรับนะคะ
โด
21 กิโลเมตรด้วยเหนื่อยไหมคะ
นติด
พักเลย warm up warm up นะคะ
โอ้โหเรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะมี เรียกว่า
เดี๋ยวรอปล่อยตัวฮะ
กิจกรรมต้อนรับนักวิ่งด้วยนะคะ
6:15
ตอนนี้ผ่อนคลายกันนะคะ
ไม่พังหรอก
ค่ะตอนนี้
ผ่อนคลายกัน
ไม่ถือกับพังหรอก
นะคะ 6:07 นะคะ ในเวลา 6:15 นาทีเราจะปล่อยตัวนักวิ่งระยะ 5 กิโลเมตรค่ะ
น้อยค่ะ
ค่ะวันนี้ 21 กิโลเมตรนะคะก็ปล่อยตัวไปตั้งแต่
คุณวิเซนไม่มาด้วยมาเนี่ย บอตัน 12
4:30 เลยค่ะพี่ใจนะคะนักวิ่งของเราเยอะด้วย
ค่ะ
กับคุณวิเซน
นะคะ
ค่ะ
ไม่น้อยเลยนะคะ แสดงว่า 3 2 1
ค่อยๆไปนะฮะ ไปได้ไหม อ๋อ เข้าใจว่าน่าจะรูทเดิมครับ5 โล ออกจากจุดสตาร์ทแล้วก็ ไปทางซ้าย
เดินเอาเดินเอา เรามันวิ่งไม่ไหวแล้ว
ปล่อยตัวก็ฟ้าสวยเลยนะ สีฟ้ากับสีเสื้อนี่เท่ากันเลยจริง ก็5 กิโลเลี้ยวซ้าย อ๋อ อันนี้ก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วฮะ ผ่านเข้าลงอาหาร ตอนนี้ก็โลกว่านะ เกือบจะ2 โลละ2 กิโลกับอีก10ฮะ ทำน้ำจุดแรก ชมพูพันทิพย์ก็ มีป่าปลายนะครับ ใครจะมาช่วงนี้ก็ ยังเป็นบางต้นอยู่นะ บานสองสามต้นนะ พอเริ่มเข้ากิโลที่3มาก็เริ่มแบบ ไม่ไหวนะครับเริ่มจะลดเพจเองวันนี้ก็ 9630นะ แต่แบบ มันยังไม่ฟิตพอ คือรู้สึกว่าเมื่อไหร่ถึงจุดให้น้ำบางที เราเจอจุดให้น้ำข้างหน้าแล้ว
ป้านี่ไม่ได้วิ่งนะ
ไปกันต่อครับเหลืออีกโลเดียว ให้มันไกลไกลอย่างงี้วะ ได้เลี้ยวละ เหลือนิดนึง 2.5 ครับ2.5
เข้ามานะคะถ้าท่านมีภาพสวยๆนะคะท่านก็จะได้ภาพที่สวยนะคะอ่ะ5 กิโลเมตรเข้ามาแล้วนะคะ 2.5 กิโลเมตรทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ที่
ไม่ได้โดนคนเดียวไงมันโดนฉันด้วยนะ
ได้หมอน
จะเข้ารับรางวัลนะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ 140 ท่านนะครับ
โอเคปะล่ะสรุปโอเคแหละ
โอเค
นะคะ
ระยะ20 กิโลนะครับนั่นคือระยะที่
คุณครับ ไปแล้ว เดี๋ยวไปรอถ่ายเก๋ก่อน ได้เหมือนกัน ร้อยขั้นแรกนะ เอาถือนะ ไป ถือเนี่ย พอไปรับตรงนู้น โอ้เก่งอ่ะ ฮะ เท่าไหร่ ไม่ถึง35 5 โลนึง เดี๋ยวไปรับหมอนแล้ว 5 โล ถึง5 โล 5 โล 5 โล
เขาอะ top 100ได้ 60 63 คนเหนื่อย
เนี่ย 62 41
แต่ไม่ได้หยุดนะวันนี้ช้าก็ช้า
วันนี้เขาเข้าไปโอเคนะ 32
เรียนเชิญนะครับสำหรับนักวิ่งทุกท่านที่ใครได้ top 100นะครับที่
นะ
ใครได้คูปองอะครับสีเขียวสีฟ้าเนี่ยนะครับมารับหมอนด้วยนะครับมารับหมอนด้านนี้นะครับแล้วก็ใครนักวิ่ง21กิโลครับกรุณามาติดต่อรับเสื้อ
หมอน
finisher ด้วยนะครับพร้อมครีมกันแดดในราคา600 บาทซึ่งผมอยากได้มากแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้นะครับนะฮะเป็นครีมกันแดดที่ดีมากๆ
ไม่รู้ นี่ไง
นะครับ ใครวิ่ง21กิโลครับจะมีโอกาสได้ทั้งหมอนทั้งครีมกันแดดนะครับเร็วนามารับด้วยนะครับ แล้วก็นักวิ่งที่เข้าเส้นชัยนะครับเข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับก็ติดต่อขอรับถ้วยรางวัลนะครับบริเวณเก้าอี้สีเขียวครับรุ่นไหนครบก่อนเรามอบก่อนนะครับเราจะไม่รอเวลานะครับเดี๋ยวจะร้อนนะครับ
ครับ เย่
ร้อย
ไหน
top ร้อย
โอ้ยไหนดู
top ร้อยสักงานมีอยู่ประมาณ 101มีอยู่101คน
ได้สองอัน ได้สองคนเลยสองอัน
เฮ้ยมันเยอะไป
ถือมือถือมาถ่ายรูปให้จะถ่ายตรงไหนปะ
ตรงไหนเยอะตรงไหนรถ
ตรงนี้ก็ได้ มายืนหน้ารถเลยไหมหรือไงหรือจะข้างรถ ข้างรถตรงนี้ก็ได้นั่นแหละเห็น KU โอเค เอานะ1 2 3 1 2 3 1 2 3
ถ่ายรูปไปอวดเทรนเนอร์หน่อยดิ
อ่ะ ถ่ายให้ใบหนึ่ง
ด้านนะ
ไปดูครับมีอะไรกินบ้าง โอ้ยมีติมด้วยอ่ะ ของเยอะจริงๆ ข้าวขาหมูต้ม อาหารสำหรับ 5K ก๋วยเตี๋ยวโอ้โห ก๋วยเตี๋ยว มีอะไรนะขนมหวาน อ๋ออันนี้เป็นไอศครีม ไรซ์บาร์ ข้าวแท่ง เป็นข้าวแท่งเหรอ ไอ้ยะ
เรียนเชิญพี่น้องด้วยนะครับ
วันนี้ไม่มาค่ะ อ๋อแล้วเหลือมีอะไรบ้าง
ไอติมนะฮะ มีไอติมด้วย ซอฟโคนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น อ๋อเป็นน้ำเชื่อม คล้ายๆม็อกเทลนะแล้วก็ เป็น อันนี้อะไรเอ่ย
มีเส้นเล็กมีบะหมี่มีเกี๊ยว
อันนี้อะไรเอ่ย
ฮะ
อันนี้อะไรฮะ
มีก๋วยเตี๋ยวค่ะมีเส้นเล็กมีบะหมี่มีเกี๊ยว
ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่เกี๊ยวได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาแห้งเอาน้ำจ้ะ
เอาน้ำจ้า
ได้จ้ะ
อันนี้ก็ข้าวต้มนะฮะนี่ข้าวขาหมูฮะ เขามีผัดไทยด้วย ข้าวขาหมูนะฮะอันนี้ผัดไทย อันนี้ก็ข้าวไข่เจียวฮะ ข้าวไข่เจียวได้รับความนิยม มีน้ำเต้าหู้ด้วยน้ำเต้าหู้ดีกว่า ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้
แต่ถ้าล่วงนานเราก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้วิ่งก็จะ
ไหนเต็ง
เรา
มางานเกษตรทีไร
แล้วก็มันเป็น limited นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่ามีแค่เฉพาะ
Me. All that I want is your love. Oh baby, I'm so
นะครับของพี่ๆที่
ไหวแค่ไหน
ของศรีราชาบาง